สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะขณะนี้เราอยู่ที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชม แอดมินก็เดินทางมานะท่านผู้ชมเนาะ มาจากบ้านขยองนะท่านผู้ชมก็ขี่รถไปอย่างไกลเลย แล้วก็วกกลับมาที่วัดปราสาทบ้านจานนะท่านผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังอยู่คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ อยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตาม ให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะท่านผู้ชม แอดมินก็พูด ผิดพูดถูกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ลิ้นมันพันกันนะท่านผู้ชม <laughs> เราก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตนะแม่นะ ขออนุญาตถ่ายทำเป็นวิดีโอแล้วก็ขอตัวเลขไปฝากแฟนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกันดีกว่านะท่านผู้ชม แป้งแอดมินหมดหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> หมดจริงๆด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะเราจะมาเข้ามาขอตัวเลขด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ โอ้เสี้ยนนะท่านผู้ชมเนาะเสี้ยนปักมือ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันก่อนนะท่านผู้ชม ขออนุญาตแม่นะครับ ขออนุญาตขอรูปแป้งเนาะ ขอถ่ายทำเป็นวิดีโอ ช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะ แอดมินก็มองไม่เห็นนะท่านผู้ชม เพราะแสงสว่างแสงแดดจ้านะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะมองดูตัวเลขให้นะท่านผู้ชม แม่จ๋าช่วยเขียนตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะ มองไม่ค่อยจะเห็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เสียงหมาเห่านะท่านผู้ชม หมาเห่าแอดมินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินไหมท่านผู้ชม ขออนุญาตนะแม่นะทาตรงนี้แหละ รู้สึกว่าแป้งแอดมินหมดนะท่านผู้ชม หมดจริงๆด้วยแหละ หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาแป้งใหม่กันนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เตรียมแป้งมาสองกระป๋องแล้ว เดี๋ยวเดินกลับไปเอา แป้งกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม บรรยากาศก็เงียบนะท่านผู้ชมเนาะ เงียบมากอะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวง บางคนก็อาจจะไม่กล้ามาหรอกนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินก็เดินทางไปทุกที่นะท่านผู้ชมเนาะ ลมก็แรงนะท่านผู้ชม ลมแรงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเขาจะขอตัวเลขด้วยกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เทแป้งมาไว้แล้วนะท่านผู้ชม ขอองค์นี้แหละ แม่จ๋าขออนุญาตทาแป้งนะแม่นะ ขอตัวเลขขอโชคขอลาภนะแม่ ให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะแม่นะ ขออนุญาตรูปแป้งนะแม่จ๋า ให้ปรากฏตัวเลขให้ลูกด้วยนะแม่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม มองไปเหมือนหน้าคนเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวขอรูปแป้งนะครับขออนุญาตนะแม่จ๋า ช่วยปรากฏตัวเลขให้ลูกด้วยนะ ให้แฟนช่องคนสองเลขเขาเห็นตัวเลขด้วยนะแม่ ขอสองตัวตรงๆนะแม่นะสองตัวตรงๆเลย อ่ะดูท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลข เห็นกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม แปลกนะท่านผู้ชมเนาะ ไปไหนแอดมินก็เห็นแต่ตัวเลขตัวเดิมนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นก็เป็นเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็นสามห้าห้าสามก็ได้นะท่านผู้ชม มันเหมือนเลขเจ็ดกับเลขสามนะท่านผู้ชมเห็นไหม เจ็ดห้าห้าเจ็ดสามห้าห้าสามนะครับสองคู่ชุดสวยๆเนาะเราได้ตัวเลขมาแล้วนะท่านผู้ชม สามห้าห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทางแอดมินคงจะบอกว่าบ๊ายบาย